ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ คลิปที่แล้วฆ่าเรานะฮะ เราปล่อยมันไม่ได้ฮะ ต้องไปเอาคืนฮะ โอเคฮะ อ้าว เจอคนนี้อีกแล้ว แป๊บนึงครับ sniper อุ้ย ฆ่าได้ไงวะ headshot ฮะ เคลียร์แค่ตรงนี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปไหนไกล โอเคฮะ ตาย โอเคครับ <coughs> วิ่งประจันบานเกตเวย์ห้าบอก โอเคฮะ ต้องไปแก้แค้นวอลตอนนั้น ยิงเหี้ย ยิงโคตรแรงเลยฮะ อะไรเนี่ย อุ้ย ลบ หนี เก็บครับ เก็บให้หมดฮะ เออคนขี้งกครับ เก็บให้หมด มีอะไรเก็บฮะ มาเต็มอีก แป๊บนึงฮะ ปืนแล้วเนี่ย ยิงระเบิดเหรอ ทิ้งปืนนะครับ อันนี้มานี่ โอเค drop ไหนดี drop นี้ไป โอเคฮะ เก็บนี่มา ปืนอะไรเอ่ย แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวปืนก่อน นี่ก็เกาะ โอ้ย เกาะดี อันนี้ก็คือถ้าเราเปลี่ยนมาใช้เกาะพวกนี้มันก็จะบอกสถานะด้วยนะฮะ ว่ามันจะดียังไงฮะ มันก็จะบอกว่าเกาะเราจะบวก151อะไรนะฮะ แล้วก็มาใส่แทนที่เก่านะฮะ แป๊บนึงฮะ ผมใส่ดู ก็เกาะนี้มาเปลี่ยนนี้ฮะ นี่ฮะ เกาะเราก็จะได้เพิ่มมาตรงขวาซ้ายฮะ ล่างซ้าย ผมก็รู้แล้วฮะ นี่คือจุดอันนี้ฮะ เป็นจุด ที่เราตายแล้วเราจะเกิดจุดใกล้สุดนะครับ โอเคฮะ แล้วไปแก้แค้นบอสตัวนั้นกัน โอเคฮะ ยิงถัง เฮ้ย ปืนสายจังวะ เฮ้ย โอเค อ้าว ไม่โดนอะไรเลย เฮ้ย ยิงยิงยิง โอเคครับ ปืนนี้ท่าทางจะไม่ work ฮะ ปืนนี้ดีกว่า นี่ฮะ สะใจไหม โห ไม่โดนนะ โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ครับ เนี่ยไฟคอกตายไป นี่ต้องระยะประชิดแล้วครับ นี่อะไร อะไร ครับ หลบได้ฮะ อุ๊ย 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 เล่นแรง เล่นแรง เล่น โอ้โห ไม่ได้ครับ มีต้องเปลี่ยน นี่ฮะ แป๊บนึงนะ นี่ครับ ยังไงฮะ ยังไง ยังไงโอ้ ไหน ไหน มีใครยิง โดเงินก่อน ยิงเหรอ รู้จักกันน้อยไปแล้ว ต่อย โอเคฮะ โด มีอุ้ยอุ้ย ให้ยิง ปืนอะไรไม่ดีหรอก อะไร ใคร ยังอุ้ยอุ้ย จะตายอีกแล้ว อะไรวะ ได้ skill point แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดการกัน skill อัพอะไรดีเอ่ย Reload อยู่กันยีอยู่ไฟเลยบนนั้น Weapon swap speed critical hit damage ด้วยกัน อ๋อ มันจะเปลี่ยนปืนเร็วขึ้นแล้วก็ damage แรงขึ้นนะฮะ นี่ก็ กระสุนเยอะขึ้นนะฮะ นี่ก็ ammo นี่ก็น่าจะกระสุนเยอะขึ้น เลือดเพิ่มขึ้น regen บวกเลือดอะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็ movement speed reload เร็วขึ้นฮะ ผมขอเป็น อะไรดีอะ นี่ดีกว่ากด F กด F แล้วจะเป็นการใช้ปืนคู่ มาฮะ เอาดิ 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 เฮ้ยเจ๋ง บอกได้ เดี๋ยว นี่ก็จะเป็น skill เนี่ยที่ผมบอกตั้งแต่คลิปแรกนะฮะ skill ไอ skill อะไรวะ skill ของมันนะฮะ ใช้ปืนคู่ได้ โอเคครับไป โอเคฮะ อ้าว อยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่ฮะ ที่เราต้องสู้กับไอ้บอสนี่ฮะ ที่เราแพ้ไป โอเค เยส บูม เอ็นฮิตบาเชอร์และน้องเขานะ น้องเขาบินได้ อะไรมึงอะเพอร์เจอร์ อย่ามาเพอร์เจอร์ดิ ยิงทางไกลฮะ ไม่ได้ เราตายจากคลิปที่แล้วแล้วฮะ เรารู้แล้วว่าเราต้องสู้ทางไกล ใกล้ๆนี้ไม่ไหวนะฮะ โอเคครับวิ่งไป เฮ้ย น้องวิ่งมาทำไม วิ่งก่อนฮะ ไม่ต้องสนใจน้องมัน โอเคครับ จะพังแล้ว อีกชุดหนึ่ง โอเคครับ พังแล้ว จัดการ แป๊บนึงฮะ เคลียร์ระยะใกล้ดีกว่า เตรียมตัวให้พร้อม โอ้โห ตัวอะไรมา ฮะ จัดการก่อนฮะ เอาดิ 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 โอ้ย ชักจะงงครับ นี่ฮะ ยิงไป นี่ฮะ ยิงไป นี่ฮะ โอเคครับ เคลียร์ไปหนึ่ง เหลือน้องมันฮะ นี่ไม่ใช่ อันนี้ลูกน้อง โอเคครับ จัดการมัน ระเบิดแล้วเนี่ย ไหนน้องมัน นั่นนะฮะ เก่งเหรอ ฆ่าคลิปที่แล้วอ่ะ เก่งเหรอ เก่งเหรอ เจ๋งเหรอเจ๋งเหรอ อุ้ยใคร เสือกอะไรวะเนี่ย ไป เสือกอะไร ไหนวะ โอเคจัดการมันก่อน ปืนระเบิดมาจากไหนวะ โอเคครับยิงไปยิงไปโอเคฮะ จบ
He sure says boom a lot.
ก็ผ่านบอสนี้แล้วนะฮะโอ เค
Dropped a grenade mod. Be sure to equip it.
ขอทิ้งของนะ อะไรเนี่ยอุ้ย อุ้ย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  กัด โอเคครับอันนี้ก็ดีนะฮะ เป็นเกาะหรือเปล่าไม่รู้ทิ้งของกัน ขอทิ้งอันนี้แล้วกันไม่ดี ไม่ drop โอเคฮะ อันนี้ไม่ใช่หรออันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ นี่หรอ งั้นก็เราก็ทิ้ง อะไรดีอ่ะ นี่ดีกว่า drop โอเคฮะคืออะไรมาดูกัน อะไรเอ่ย อ๋อระเบิดครับ โอเคนี่ เราก็ไปนู่นต่อนะฮะ มากัปตันฟิวอะไรสักอย่าง
Ragged fragged locked gate. Ooh, idea!
โอเคฮะ
Minion, get on that cannon. Just blast this gate down. But don't do it until I'm out of the way.
อะไร ให้ค่ายเหรอ
Understand? If you shut the gate now,
อ๋อให้ขึ้นนะ โอเคครับ
that could cause serious damage to me. So don't do that.
ให้ถ้า
I'm just standing here.
พัง ประตูฮะ โอเคครับ ประตูมาไหม มาก็ตายครับ ตูมได้ปะเนี่ยโห อย่างเยอะเลย มาไม่กลัวยิงไว้ โอเคฮะ แลมโบดีนี่เองอะ โอเคมันให้คิว20ตัวนะครับ ยิงไว้ฮะ มาเรื่อยๆเลยฮะ กระสุนไม่หมดอยู่แล้ว เราไม่กลัวฮะ ยิงไว้ เดี๋ยวเวลจะอัพแล้ว ตัวสุดท้ายฮะยิงไว้ ลงไงเนี่ย ลงไงฟะ อ๋อ E ฮะ เนี่ยแล้วก็ลง โอเคครับวิ่งไป โอเคครับ เก็บให้หมด ไปฮะ โอเคครับ
So, I might have tried to stage a mutiny on Captain Flint's ship before the flash freeze,
ลงฮะ ใส่สน
which explains why his men are currently beating the crap out of me, right, guys?
เก็บ เก็บ เก็บ
Okay.
เนี่ยจุดตายแล้วเกิดใหม่ โอเคครับไป ไม่ต้องสนมันนะฮะ ถ้าเราไม่ทำร้ายมันก็จะไม่ทำร้ายเรานะฮะ โอเคแล้วก็มาหากัปตันเฟลอะไรสักอย่างฮะ
Claptrap's got a new friend,
แล้วหุ่นยนต์เราอยู่ไหนเนี่ย
I gotta say, I missed the little hunk of junk. The noises he made when we set him on fire brings a tear to my eye.
ไปฮะ อุ้ย เยอะเหรอ เนี่ย แป๊บนึงนะครับ เปลี่ยนเป็นปืน ไม่เอา ไม่เอา ปืนกลดีกว่า เนี่ยก็สามารถดูความสามารถของปืนได้ เปลี่ยนเป็นปืนนี้ดีกว่า โอเคครับ ยิงยาสายนะครับปืนนี้ บังคับยากมาก นี่อะไร อะไรของแก โอเคฮะไป นี่ความสามารถพิเศษ อ๋อ โอเคครับ ไหนเอ่ย ตัวหนึ่ง โอ้โห ยิงมันมาก มีอะไรอีกไหม โอเคไป อุ้ย ตัวเล็กเหรอ โห อย่างนี้สู้ไม่ไหวนะ ระเบิดดีกว่า อุ้ย ระเบิดติดอีก โอเคครับ เป็นระเบิดฮะ อุ้ย อะไรเนี่ย ขึ้นไม่ได้ งานหนักแล้วครับ มาต่อยดิ เดี๋ยวอัพอะ อัปเกรดนะฮะ เราเน้น อะไรดี reload ไวกับวิ่งไวดีกว่าฮะ โอเค เนี่ยจะสังเกตได้ว่า reload ไวขึ้นนะ โอเคครับ นี่ครับ นี่คือปืนที่ผมทำภารกิจได้มานะ อะไรของแกวะเนี่ย อยู่นิ่งไม่ได้เหรอ เก็บ เก็บครับ เก็บ ใครยิง ใครยิง ใครยิงกู มึงเหรอ อือ อือ ตายซะ มองไม่เห็นเกาะดีๆนะฮะเป็นไงเอ่ย ดีปะ ดีฮะ เนี่ยก็เปลี่ยนได้เลย ใช้เกาะนี้แหละ โอเคครับไป
At the sound of Heaton screaming for his life, it will be 2:30.
โหยังสายเลย ไม่ work ฮะเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนอะไรดีอ่ะ นี่ดีกว่าปืนที่ผมเก็บได้ โอเคครับ ลองดูครับดีป่ะ อ๋อยิงแล้วระเบิดฮะ โอเคครับดีอยู่ นี่ฮะจะระเบิด อุ้ยให้ปาระเบิดอะไรมา เอ้ยอย่ามายุ่ง ยิงแล้วระเบิดครับ ยิงไปฮะ โหเลือดหมด เกาะหมดฮะ ตั้งหลักก่อน ยิงฮะ ต่อยครับ โอเคอุ้ยใครยิงวะ เก็บครับ โอเคฮะ อุ้ยอะไรโถส้วมเน่า โอเคฮะ ต่อ วิ่งไปฮะ เนี่ยจุดตายแล้วกันใหม่ โอเคครับ เก็บมา ไม่ต่อยอ๋อเงิน โอเคฮะ เนี่ยเป็นตู้ซื้อเกาะอะไรพวกนี้เติมเลือด อะไรของแกอะไรไอเตี้ยไอเตี้ย เตี้ยแล้วเจ๋งเหรอ ฮะฮะ ฮะ ใช้เปลืองมากอุ้ย แกยังไง ตัวใหญ่อุ้ยอุ้ยจะตาย เออไม่ มัน kill target เนี่ยเราจะเกิดใหม่ ฆ่ามันให้ได้ฆ่ามันให้ได้ฆ่ามันให้ได้ เร็ว เฮ้ยโอเคฮะลุก อุ้ยเกือบตาย ลอง regen เลือดก่อนนะ ซื้อเลือดดีกว่า เคลียร์ซื้อไป โอเคฮะไป กี่บาทวะเนี่ย18เองเอาไป ไป โอเคฮะ
Got a proposition for you two.
มาไม่กลัวเข้ามา
Be our personal torture buddies for life, and we won't kill
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครยิงวะ
Think it over. Take your time.
อะไรเตี้ย โอ้ยเซ็งว่ะเยอะอย่างเงี้ยไม่ชอบเลย โอ้ โอ้ยเจ็บ ออกมาดิ โอ้ดิ ไม่แน่ต้องลุมเหรอ กลัวไม่ได้เหรอ ยังไม่ตายเหรอแก โอเคฮะเหลือ3ตัว เพิ่งลุมดิวะ โอเคครับ มีทั้งบูแล้วฮะ ไหนวะออกมา โอ้ยบูไม่ได้บูไม่ได้ ลืมไป พวกเราเปาะ ปลาอะไรเนี่ย ไอหอย ไอหอย มานี่มานี่ วิ่งมา ปลามีดเหรอ โอเคฮะวิ่งมา วิ่งกันนะ ได้เงินบักโอเค ตัวต้องไปทางโน้น โอเคเอ้ยเอ้ย เพื่อนกูเหรอ รังแกอะรังแกอะต่อย อะไรแกอะไรลุมเหรอลุมเหรอ ลุมเหรอฮะ อึดจังวะ
My new minion's a bona fide badass.
เก็บเก็บ
Whenever you're ready, buddy.
เก็บครับ เอ้าให้ไปไหนเนี่ย อ๋อให้มาหุ่นยนต์ เร็วเดิน โอเคครับไปข้างบน หรือเปล่า ให้ไปไหนเอ่ย นี่ฮะยิงหัวแตกเลยไอหัวโต ใครยิง เฮดช็อต หรือเปล่า อยู่นิ่งอยู่นิ่งๆ โอเค รู้กัน ไปวะ ถังฮะยิงถังเห็นถังไหมฮะ โอเคเดี๋ยวชี้ตัวมันดีกว่า เป็นการดีกว่า โอเคครับ เกิดมาบู๊อะใคร ยังไงวะเกาะแตกแล้วไหม หมดพอดี โอเคฮะ อ๋อถัง เส้นทางสายฟ้านะฮะ โอเคฮะไม่ไหว เก็บโอ้ยปืนอะไรวะ เฮ้ยปืนดีฮะ ดับก่อนฮะ
I can't climb stairs.
เปลี่ยนมาฮะปืนไหนนะ
Let's find another way up.
ปืนไหนวะที่กูเพิ่งเก็บ ช่างแม่ง เก็บ
Ooh, a crate!
วิ่งถังแก๊สอีกแล้ว
Find the controls.
ไปเร็วไปเร็ว ให้ไปไหนให้หา
I'll wait here.
ให้ทำอะไรอ่ะ
Let me know when you're done with that job.
ไปเร็วเพื่อน ไม่มาหาโฮสเลย
Is that job I sent you on going okay?
อะไรวะเนี่ย
Let me know when you're done with that job.
ให้วิ่งเหรอ โอ้ยแคปเทิล อะไรวะ อ๋อมาสำรวจก่อนหรือเปล่า รอไปตรงถังอะยิง อ๋อผิด โอเคฮะ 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 อะไรจะแม่นขนาดนี้เนี่ย โอเค ปืนอะไรวะ เยสปืนดี ปืนดีเป็นสีแก่ตัว ทิ้งนี้ไป โอเคเก็บมา เก็บมาดี โอเค ครับปืนใหม่ เยส โอ้ยปืนยิงระเบิด จะล็อกอะไรขนาดนี้ ใครบวก ไล่ฆ่าเลยอะ โอ้โห ระเบิดมันยิงไม่โดน ลองเพิ่มเกาะนะ แรงแกนอะไรอะไร ใครวะ โอเคบุกไป โอเคยิงไป เฮ้ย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 โอ้ยตายครับ โอเคฮะให้ฆ่าศัตรู ไหนอะ ก็เจอกัน part หน้านะครับ สวัสดีฮะ